สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลข่าวสารเพื่อทำความเข้าใจโลกที่กำลังหมุนไปอย่างรวดเร็วนะคะ วันนี้เราอยู่กับหัวข้อที่ต้องบอกว่าร้อนแรงจนแทบจะจับต้องไม่ได้เลย นั่นก็คือสถานการณ์ราคาทองคำค่ะ ข้อมูลล่าสุดที่เราได้มานะวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานี่น่าทึ่งมากเลยนะคะ คือแค่ช่วงครึ่งวันเช้า มีการปรับราคาไปถึง สิบสาม ครั้ง แล้วสุดท้ายก็พุ่งทะยานไปทำสถิติสูงสุดใหม่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งแน่นอนว่าปรากฏการณ์นี้มันไม่ใช่แค่ตัวเลขราคาที่ขึ้นขึ้นลงลงธรรมดาแล้วค่ะ แต่มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือน เป็นแรงสั่นสะเทือนที่บอกว่ามีอะไรที่ใหญ่กว่านั้นกำลังจะเกิดขึ้น คำถามหลักที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ก็คือ อะไรคือพลังมหาศาลที่ขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลังราคาทองคำที่ดูเหมือนจะพุ่งไม่หยุด และมันกำลังสะท้อนภาพรวมเศรษฐกิจและการเมืองโลกที่เปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง วันนี้เรามีข้อมูลมาสำรวจกันครบทุกมิติเลยค่ะ ทั้งบทวิเคราะห์จากสถาบันการเงินชั้นนำข้อมูลเชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็รายงานภาพรวมอุตสาหกรรม
ใช่เลยครับ มันเหมือนเป็น a perfect storm เลยนะ คือปัจจัยที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้เนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องใหม่ซะทีเดียว แต่มันคือการรวมตัวกัน แล้วก็ทวีความรุนแรงของหลาย ๆ ปัจจัยที่ประดังเข้ามาพร้อมกัน ทั้งความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ที่มันคุกรุ่นอยู่ทั่วโลก นโยบายการเงินของประเทศมหาอำนาจที่คาดเดายากขึ้น และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ การเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างในตัวตลาดทองคำเอง ที่เปลี่ยนวิธีที่คนมองทองคำไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มแกะรอยพายุลูกนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าจะบอกว่าอะไรคือเมฆดำก้อนใหญ่ที่สุดที่ตั้งเขามา ก็คงหนีไม่พ้นความตึงเครียดทั่วโลกที่เรารู้สึกได้กันทุกคนเลยนะคะ เหมือนแค่เปิดข่าวมาก็เจอจุดประทะใหม่ๆได้ตลอดเวลาเลย
ชัดเจนที่สุดครับ แหล่งข้อมูลหลายชิ้นเนี่ยชี้ตรงกันเลยว่านี่คือเชื้อเพลิงหลัก ลองดูตัวอย่างความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับอิหร่านสิครับ แม้ว่าภายนอกอาจจะดูเหมือนมีการเจรจา มีการคลี่คลายสถานการณ์ แต่ในแวดวงนักลงทุนนะครับ ไม่มีใครเชื่ออย่างนั้นเลย มุมมองในตลาดคือ ไม่ได้รบกันวันนี้ พรุ่งนี้ก็ต้องรบกันอยู่ดี มันเป็นความไม่ไว้วางใจที่ฝังรากลึกไปแล้วครับ
ทำไมถึงเกิดความคลางแคลงใจขนาดนั้นล่ะคะ มันเป็นเพราะประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา หรือว่ามันมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่คนทั่วไปมองไม่เห็น
มันคือการมองเห็นรูปแบบของพฤติกรรมครับ ไม่ใช่แค่มองเหตุการณ์เป็นครั้งๆไป แล้วมันไม่ได้มีแค่เรื่องอิหร่านนะครับ ยังมีกรณีที่สหรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องในเวเนซุเอลา หรือแม้กระทั่งการแสดงความต้องการอยากได้เกาะกรีนแลนด์ ซึ่งเรื่องหลังนี้สร้างความกังวลไปทั่วยุโรปเลยนะ
อืม
สิ่งเหล่านี้มันส่งสัญญาณว่าโลกกำลังเปลี่ยนกติกาในการอยู่ร่วมกันครับ
คำว่าเปลี่ยนกติกาเนี่ยน่าสนใจมากเลยค่ะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันเปลี่ยนไปอย่างไร
สิ่งที่น่าสนใจและน่ากังวลในเวลาเดียวกันก็คือ มันไม่ใช่แค่ความขัดแย้งทั่วไป แต่มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์เลยครับ ในบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งชี้ว่า เดิมทีระเบียบโลกเก่าพยายามทำทุกอย่างเพื่อหลีกเลี่ยงสงคราม แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นโลกที่ดูเหมือนว่า ประเทศที่ใหญ่กว่าสามารถตัดสินได้ว่าประเทศที่เล็กกว่าควรจะมีชีวิตอยู่อย่างไร ซึ่งแนวคิดแบบนี้มันอันตรายมาก มันทำให้สงครามเล็กๆ เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น และพร้อมจะลุกลามเป็นสงครามใหญ่ได้ตลอดเวลา
เข้าใจแล้วค่ะ มันไม่ใช่การป้องกันความเสี่ยงจากสงครามครั้งใดครั้งหนึ่ง แต่เป็นการป้องกันความเสี่ยงจากกติกาโลกใหม่ ที่มันไม่แน่นอนแล้วก็พร้อมจะปะทุได้ทุกเมื่อ ซึ่งในสภาวะแบบนี้ ทองคำก็กลายเป็นหลุมหลบภัยที่ดีที่สุด
ถูกต้องครับ มันจึงกลายเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ค้ำจุนราคาทองคำในระยะยาวเลย เพราะมันไม่มีเหตุผลอะไรที่นักลงทุนสถาบัน หรือแม้แต่ธนาคารกลางจะเทขายทองคำออกจากพอร์ตในสภาวะแวดล้อมแบบนี้
และเมื่อพูดถึงผู้เล่นที่กำลังป้องกันความเสี่ยงในสเกลที่ใหญ่จนน่าทึ่ง ก็คงไม่มีใครเกินประเทศจีนนะคะ ข้อมูลการซื้อทองคำของจีนจากแหล่งข้อมูลของเรานี่ ต้องบอกว่ามหาศาลจริง ๆ
มหาศาลแบบไม่ธรรมดาเลยครับ ตัวเลขที่น่าตกใจคือแค่ในปี สองพันยี่สิบสาม ปีเดียวเนี่ย ธนาคารกลางของจีนซื้อทองคำสะสมเพิ่มเข้าไปถึง สองร้อยยี่สิบห้า ตัน และที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือ เขายังเดินหน้าซื้อต่อเนื่องในปีนี้ด้วย ทั้งๆที่ราคาทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ไปแล้ว
การกระทำแบบนี้มันดูไม่เหมือนการจับจังหวะตลาดเพื่อเก็งกำไรเลยนะคะ มันเหมือนมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่ อะไรคือเกมใหญ่ที่จีนกำลังเดินอยู่กันแน่คะ
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่ที่เราเพิ่งคุยกันไปนะครับ การซื้อของจีนไม่ใช่การลงทุน แต่มันคือยุทธศาสตร์ระดับชาติเลยครับ จากการสังเคราะห์ข้อมูลเนี่ยเราสกัดเหตุผลหลักๆ ออกมาได้ สาม ข้อ ข้อแรกซึ่งสำคัญที่สุด คือความพยายามลดการพึ่งพาดอลลาร์สหรัฐ หรือที่เรียกกันว่า de-dollarization
ซึ่งประเด็นนี้ถูกจุดประกายขึ้นมาอย่างรุนแรงจากกรณีของ
กรณีของรัสเซีย ใช่เลยครับ เหตุการณ์ที่ชาติตะวันตกสั่งอายัดเงินทุนสำรองของรัสเซียที่อยู่ในรูปสกุลเงินดอลลาร์และยูโร มันเป็นเหมือน wake up call ที่ดังไปทั่วโลกเลย โดยเฉพาะสำหรับประเทศอย่างจีน มันไม่ใช่เรื่องทางทฤษฎีอีกต่อไปแล้ว แต่มันการแสดงให้เห็นเลยว่าเงินดอลลาร์ที่เขาถืออยู่ สามารถกลายเป็นอาวุธที่ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองได้ทุกเมื่อ มันจึงเกิดความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องกระจายความเสี่ยงไปยังสินทรัพย์ที่ไม่มีใครสามารถสั่งอายัด หรือลดค่าได้ตามใจชอบ ซึ่งก็คือทองคำ
เป็นการเคลื่อนไหวเชิงป้องกันที่สมเหตุสมผลมากเลยค่ะ แล้วเหตุผลข้อที่ สอง คืออะไรคะ
ข้อที่ สอง คือเป้าหมายเชิงรุกครับ จีนมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการสะสมทองคำให้ได้อย่างน้อย ห้าพัน ตัน เพื่อจะก้าวขึ้นเป็นผู้ถือครองทองคำสำรองเป็นอันดับ สอง ของโลกอย่างเป็นทางการ รองจากสหรัฐอเมริกาเท่านั้น
ทำไมต้องเป็นตัวเลข ห้าพัน ตันคะ มันมีนัยยะสำคัญอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
มันไม่ใช่ตัวเลขที่สุ่มขึ้นมาครับ แต่มันคือการคำนวณเพื่อให้สัดส่วนทองคำสำรองมันสมดุล กับขนาดเศรษฐกิจของประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก การมีทองคำในระดับนี้จะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับสกุลเงินหยวนในเวทีโลก และเป็นส่วนหนึ่งของการผลักดันให้เงินหยวนกลายเป็นอีกหนึ่งสกุลเงินหลักของโลก เพื่อคานอำนาจดอลลาร์ในระยะยาวครับ
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการสร้างความน่าเชื่อถือที่จับต้องได้ แล้วข้อสุดท้ายล่ะคะ
ข้อสุดท้ายคือความได้เปรียบที่จีนมีอยู่ในมือครับ หนึ่งคือจีนเป็นผู้ผลิตทองคำอันดับหนึ่งของโลกทำให้สามารถสะสมทองคำจากเหมืองในประเทศได้โดยตรง สอง คือจีนเกินดุลการค้ามหาศาลมาตลอดทำให้มีเงินทุนสำรองเหลือเฟือที่จะนำไปซื้อทองคำในตลาดโลกได้อย่างต่อเนื่อง ตราบใดที่จีนยังเป็นโรงงานของโลกและส่งออกได้มหาศาลแบบนี้ เขาก็จะมีกระสุนในการไล่ซื้อทองคำต่อไปเรื่อยๆครับ
เป็นยุทธศาสตร์ที่วางแผนมาอย่างรอบด้านจริง ๆ นะคะ ทั้งเชิงรับ เชิงรุก แล้วยังฉวยใช้ความได้เปรียบที่ตัวเองมีอยู่ด้วย แล้วการเปลี่ยนแปลงในระดับมหภาคที่มหาอำนาจอย่างจีนมองทองคำเป็นสินทรัพย์ยุทธศาสตร์เนี่ย มันส่งผลกระทบหรือสะท้อนมาถึงพฤติกรรมของคนทั่วไปอย่างเราๆบ้างไหมคะ ดูเหมือนว่าวิธีที่คนมองทองคำก็กำลังเปลี่ยนไปเหมือนกัน
โอ้โห เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนมากครับ ปรากฏการณ์นี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในระดับธนาคารกลางนะ แต่มันกำลังซึมลึกลงมาถึงระดับคนทั่วไปด้วย มีรายงานที่น่าสนใจมากจาก แอล เอช Bank ที่ฉายภาพนี้ได้ชัดเจนสุดๆเลย เขาวิเคราะห์อุปสงค์ทองคำโลก และพบว่าความต้องการทองคำเพื่อการลงทุนหรือ investment demand พุ่งขึ้นถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า
โอ้โห
ในทางกลับกัน ความต้องการซื้อเพื่อเป็นเครื่องประดับหรือจิวเวลรี่กลับลดลงฮวบฮาบถึง ยี่สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ครับ
ตัวเลขต่างกันสุดขั้วเลยนะคะ นี่แปลว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้มองว่าทองคือของสวยงามที่ใส่เพื่อแสดงฐานะอีกต่อไปแล้ว แต่มองมันเป็นเครื่องมือทางการเงินชิ้นหนึ่ง
ภาพของการฟื้นตัวแบบ K-shape ซึ่งน่าสนใจมาก ขาขึ้นของตัว K คือกลุ่มผู้ประกอบการรายใหญ่ที่ปรับตัวเข้าสู่โลกดิจิทัลได้สำเร็จ
หมายถึงบรรดาแบรนด์ใหญ่ ๆ ที่เราเห็นโฆษณาบ่อยๆ มีแอปพลิเคชันให้เรากดออมทอง หรือซื้อขายได้ด้วยเงินไม่กี่บาทจากบนมือถือใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ พวกเขามีแพลตฟอร์มออมทองออนไลน์ ซื้อขายทองคำแท่งผ่านระบบดิจิทัล มีบริการ Gold Futures ธุรกิจกลุ่มนี้เติบโตอย่างก้าวกระโดด ข้อมูลชี้ว่ารายได้ของผู้ประกอบการเพียง สิบ อันดับแรก ตอนนี้ครองส่วนแบ่งตลาดไปแล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ในทางกลับกันนะครับ ขาลงของตัว K คือบรรดาร้านทองดั้งเดิมขนาดเล็ก หรือร้านทองตามตู้ในห้างที่พึ่งพารายได้หลักจากค่ากำเนิดของทองรูปพรรณ
นึกภาพออกเลยค่ะ ร้านทองที่พ่อแม่เราเคยไปซื้อสมัยก่อน ที่เป็นธุรกิจครอบครัวสืบทอดกันมาหลายสิบปี กลุ่มนี้กำลังลำบากเหรือคะ มันเป็นเทรนด์ที่น่ากังวลขนาดนั้นเลยเหรอ
น่ากังวลมากครับ เพราะโมเดลธุรกิจของพวกเขากำลังถูกโจมตีจากทุกทิศทาง หนึ่ง. คือกำลังซื้อของคนทั่วไปที่ต้องการซื้อทองรูปพรรณมันหดตัวลง สอง. คือพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไป ซื้อทองคำแท่งเพื่อลงทุน ซึ่งแทบไม่มีค่ากำเนิด สาม. คือต้นทุนในการสต็อกทองที่ราคาสูงขึ้นทุกวัน มันมหาศาลเกินกว่าที่รายย่อยจะรับไหว นี่คือภาพการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของธุรกิจทองคำที่กำลังเกิดขึ้นจริง และมันอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าอุตสาหกรรมนี้ในบ้านเราไปตลอดกาลเลยครับ
เป็นภาพที่น่ากังวลสำหรับผู้ประกอบการรายย่อยจริง ๆ นะคะ เอาละค่ะ พอเราเห็นภาพทั้งหมดนี้ ทั้งกติกาโลกใหม่ที่ผลักดันให้คนหาที่หลบภัย ยุทธศาสตร์การสะสมทองคำของมหาอำนาจ และพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปคำถามสำคัญที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ แล้วทิศทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ราคาทองคำจะไปต่อได้ถึงไหน เห็นตัวเลขคาดการณ์จากสถาบันการเงินต่างๆ ในข้อมูลของเราแล้ว ต้องบอกว่าตัวเลขมาตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ
ใช่ครับ มุมมองส่วนใหญ่ในตลาดตอนนี้ค่อนข้างเป็นบวกอย่างมาก เราอาจจะกำลังอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า new normal ของตลาดทองคำไปแล้ว คือเป็นสภาวะที่ราคาสูง และมีความผันผวนสูงกลายเป็นเรื่องปกติ
ตัวเลขที่เห็นนี่มีตั้งแต่ ยู บี เอส ที่มองไปที่ ห้าพัน ถึง ห้าพันสี่ร้อย ดอลลาร์ Goldman Sachs ก็เพิ่งปรับเป้าใหม่เป็น ห้าพันสี่ร้อย ดอลลาร์ เจ พี Morgan ให้ไว้ที่ ห้าพันห้าสิบห้า ส่วน Citi มองไปไกลถึง ห้าพัน ถึง หกพัน ดอลลาร์เลยทีเดียว ตัวเลขทั้งหมดนี้แม้จะต่างกันบ้าง แต่ก็อยู่ในระดับที่สูงมาก อะไรคือตัวแปรสำคัญที่สถาบันเหล่านี้กำลังจับตามองคะ ที่จะผลักดันราคาให้ไปถึงจุดสูงสุด หรือต่ำสุดของกรอบคาดการณ์นี้
หรือเฟด ถ้าเฟดเริ่มลดดอกเบี้ยอย่างจริงจัง ก็จะทำให้เงินดอลลาร์อ่อนค่าลง ซึ่งโดยปกติแล้วจะส่งผลดีโดยตรงต่อราคาทองคำ ตัวแปรต่อมาคือสถานการณ์ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆ หากมีการปะทะที่รุนแรงขึ้น ก็จะเป็นแรงส่งให้ราคาทะยานไปที่กรอบบน แต่ถ้าสถานการณ์คลี่คลายลง ก็อาจจะทำให้ราคาทรงตัวในกรอบล่าง และสุดท้ายคือจังหวะการเข้าซื้อของธนาคารกลาง โดยเฉพาะจีน ถ้ายังซื้อหนักต่อเนื่อง ราคาก็มีแต่จะถูกผลักขึ้นไปครับ
แล้วในภูมิทัศน์การลงทุนแบบนี้ ทองคำควรมีบทบาทอย่างไรในพอร์ตของนักลงทุนคะ แล้วถ้าเทียบกับโลหะมีค่าอื่น ๆ อย่างโลหะเงินล่ะคะ มันทำหน้าที่เหมือนกันไหม
มีบทบาทต่างกันอย่างชัดเจนครับ ในข้อมูลของ ยู บี เอส แนะนำว่าทองคำมีบทบาทสำคัญในการเป็นสินทรัพย์เพื่อกระจายความเสี่ยงหรือ diversifier และเป็นประกัน ป้องกันความไม่แน่นอน ควรมีสัดส่วนในพอร์ตประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์หรือที่เขาเรียกว่า mid single digit percentage หน้าที่หลักของทองคำคือเป็น currency หรือสื่อกลางรักษามูลค่า และเป็น jewelry หรือเครื่องประดับ แต่โลหะเงินหรือ silver จะมีบทบาทในเชิง industry และเทคโนโลยีมากกว่า เราจะเห็นว่าโลหะเงินเป็นส่วนประกอบสำคัญในอุตสาหกรรมแห่งอนาคต อย่างรถยนต์ไฟฟ้า อี วี ชิป เอ ไอ หรือแผงโซลาร์เซลล์ ซึ่งเป็นการลงทุนที่อิงกับการเติบโตของอุตสาหกรรมมากกว่าความกลัวในระบบการเงินครับ
น่าสนใจมากค่ะ ที่สินทรัพย์ที่ดูคล้ายกันกลับมีหน้าที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง แล้วนอกเหนือจากโลหะมีค่า มีสินทรัพย์อื่นอีกไหมคะ ที่ได้รับอานิสงส์จากเทรนด์ใหญ่ที่เราคุยกันมา
มีมุมมองทางเลือกที่น่าสนใจครับ ผู้เชี่ยวชาญบางส่วนชี้ว่าสินทรัพย์อื่น ๆ อย่างเช่นหุ้นจีนบางตัว หรือแม้แต่บิตคอยน์ก็ได้รับประโยชน์จากปัจจัยขับเคลื่อนเดียวกัน คือแนวโน้มที่เงินดอลลาร์จะอ่อนค่าลงในระยะยาว และการที่คนมองหาสินทรัพย์ทางเลือกนอกระบบการเงินแบบดั้งเดิม มันน่าทึ่งนะครับที่สินทรัพย์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอย่างทองคำกับสินทรัพย์ดิจิทัลที่ใหม่ที่สุดอย่างบิตคอยน์กลับกำลังได้รับแรงหนุนจากพายุลูกเดียวกัน
ชัดเจนมากเลยค่ะ พอจะสรุปภาพรวมทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันในวันนี้ได้ว่า ราคาทองคำที่พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์นี้ไม่ได้เกิดจากปัจจัยเดียว แต่เป็นผลลัพธ์จากพายุสามลูกที่พัดมาบรรจบกันพอดี ลูกแรกคือกติกาโลกที่เปลี่ยนไป และความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ที่สูงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ลูกที่ สอง คือยุทธศาสตร์การสะสมทองคำอย่างเป็นระบบของจีน เพื่อคานอำนาจดอลลาร์สหรัฐ และลูกที่ สาม คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคทั่วโลก ที่หันมามองทองคำในฐานะสินทรัพย์เพื่อการลงทุนอย่างจริงจัง มากกว่าแค่เครื่องประดับสวยงามค่ะ
ถูกต้องทั้งหมดเลยครับ และถ้าเราจะซูมภาพออกไปให้ไกลกว่านั้นอีก เพื่อมองให้เห็นภาพที่ใหญ่ที่สุด ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยแนวคิดที่ชวนให้ขบคิดต่อจากแหล่งข้อมูลของเรานะครับ จริง ๆ แล้วสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเบื้องหลังปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้ คือสิ่งที่บทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งเรียกว่า สงครามงบดุล หรือ balance sheet war ระหว่างสองมหาอำนาจ
สงครามงบดุล เป็นคำที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยค่ะ มันคืออะไรคะ
มันคือสงครามคนละรูปแบบที่กำลังดำเนินไปพร้อมกันครับ ในฝั่งของสหรัฐอเมริกา กำลังทำสิ่งที่เรียกว่า สงครามงบดุลทรัพยากร หรือ balance sheet of resource war คือพยายามทุกวิถีทางเพื่อควบคุม และเสริมความแข็งแกร่งด้านทรัพยากรที่สำคัญของโลก ทั้งพลังงานและเทคโนโลยี ในขณะที่จีนกำลังทำสงครามงบดุลทุน หรือ balance sheet of capital war คือพยายามสร้างความแข็งแกร่งให้ระบบการเงินและตลาดทุนของตัวเอง เพื่อลดการพึ่งพาและสร้างเกราะป้องกันจากระบบการเงินที่นำโดยสหรัฐ การที่จีนสะสมทองคำก็คือส่วนหนึ่งของสงครามนี้ คำถามที่ไม่ใช่แค่เรื่องราคาทองคำอีกต่อไป แต่เป็นคำถามที่จะกำหนดอนาคตของเศรษฐกิจโลกก็คือ เมื่อสงครามสองรูปแบบนี้ดำเนินไปพร้อม ๆ กัน และเข้าปะทะกันในที่สุด มันจะนำพาเศรษฐกิจโลกไปในทิศ